2 กิโลสุดท้ายนะครับ ถึงอุทยานที่ทำการอุทยานแม่เมยนะครับ โอ้ยเส้นทาง <laughs> ไม่สามารถทำความเร็วได้เลย ถ้าทางแบบนี้ ระยะไกลๆผมว่าขี่เป็นวันนะครับ อันนี้ขนาดว่า แค่6 กิโลนะครับผมเข้ามา เดี๋ยวข้างหน้าน่าจะเป็นทางหักศอกนะ เสียบก็ขึ้นได้เราก็ต้องขึ้นได้ครับ โอ้โห ดูชันไม่ชัน ตัวขับสี่ล้อฟรีครับ คิดเอาเองจะชันแค่ไหน ถ้าเป็นขับสองอ่ะ แต่ยอมใจนะครับเมื่อกี้มี วีออสเขาขับขึ้นมานะครับ สุดมากเลย นี่ถ้าเจอแบบนี้ตอนขาขึ้นกลับมานี่ โคตรอันตรายครับ หักศอกนะครับ อุทยานแม่เมยอีก1 กิโลเมตรนะครับ ดีครับ เจ้าหน้าที่ไปไหนครับผม
พี่ต้องไปถ้าพี่จะตัดแต่งพี่ไปตรงร้านค้าข้างบนนะครับ
แค่ หลังคาหมดนะแล้วมันออกไปแม่เงาได้ใช่ไหมพี่
ผมไม่เคยไป ต้องถามเจ้าหน้าที่เขาอะ แต่ข้างบนมันเหมือนมีลานกลางเต็นท์อยู่ข้างบน
อันนี้ไปเที่ยวไหนกันมาครับผม
จะไปกอเซโลครับ
จะไปกอเซโลใช่ไหมไปทางไหนครับผม ย้อนกลับออกไปเหรอ
ย้อนกลับไปครับผมขึ้นมาแวะสแตมป์สมุดเฉยๆทางได้ชันนะ
เนอะ เนอะ
อยู่พี่ทางมันน่าจะเป็นแบบไม่รู้ว่าเจออะไรไงบ้างลุยๆอยู่อะ
เออ
ไหวไหมครับพี่
โอ้
ตอนนี้ถ้ากอเซโลจากตรงเนี้ย100 กว่าโลพี่
<laughs> อีก100 กว่าโล
เราหาข้าวกินแถว
โอเคครับผม มาจากที่ไหนกันนะครับผม
นครปฐม
นครปฐม
เที่ยวเรื่อยๆครับพี่
โอเค ครับผม ผมจะขึ้นกอเซโลแหละผมเห็นปักหมุดแล้วมันพาไปนี่ไง โอเคครับผม
ได้ครับกอเซโล
ครับผมเอาขี่รถขึ้นไปได้ไหม ตรงนี้ใช่ไหมครับผม
ถ้าเพื่อนๆขี่ผ่านมาแวะมาจะประทับตาอุทยานนะครับ มาตรงด่านเก็บค่าบริการถ้าไม่เจอเจ้าหน้าที่ให้เดิน ขึ้นไปตรงร้านอาหารนะครับจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับเดินขึ้นไปนิดนึงนะครับ